หนูอยากเรียน สูงๆค่ะ หนูเห็นพ่อแม่ไม่สบายแล้วหนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ อยากรักษาพ่อแม่และชุมชนค่ะ
มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ต้นทุนชีวิตมีน้อยกว่าคนอื่น แต่หัวใจสู้ของเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ไม่เคยด้อยกว่าใคร และนี่คือคนเก่งหัวใจแกร่งคนที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ลูกสาวชาวปกาเกอะญอที่บ้านห้วยโป่ง ช่วยทำงานบ้านและทอผ้าเกือบทุกบ้าน แต่ลัดดาต้องช่วยงานนอกบ้านด้วย
วันหยุดหนูไปช่วยพ่อแม่ ปลูกข้าวถางหญ้าแล้วก็เกี่ยวข้าวค่ะ บางครั้งนี่มีคนจ้างปลูกกาแฟค่ะ
แม่ไม่สบายละ แม่บอกว่าอาการมันคล้ายๆบอกว่าเหงื่อออกแล้วคล้ายๆเลือดไหลเข้าไปในหัวครับแต่เท้ามันจะเย็นเดินไม่ค่อยได้
พ่อเป็นโรคหอบหืด ถ้าทำงานหนักจะหายใจไม่ออกค่ะ ต้องกินยาวันละหลายๆอย่าง กลับจากโรงเรียนหนูเห็นพ่อ หายใจไม่ค่อยออกค่ะ แล้วก็หายาให้กิน พ่นยาให้ด้วยค่ะ
แม่ไม่สบายสิบกว่าปีแล้ว เคยไปหาหมอครั้งหนึ่ง แล้วไม่ยอมไปอีก ชุมชนบ้านห้วยโป่ง ห่างจากตัวอำเภอแม่ระมาด หกสิบ กิโลเมตร แต่ใช้เวลาเดินทางถึง สาม ชั่วโมง ค่าจ้างรถไปกลับรอบละ สามพัน บาท บางคนเดินไปเรื่อยๆ เผื่อว่ามีรถผ่านมาก็ขออาศัยไปด้วย พ่อต้องไปรับยาโรคหอบหืดเดือนละครั้ง อาศัยติดรถคนอื่นไป ลัดดาอายุ สิบเอ็ด ขวบ จำเป็นต้องไปในเมืองมาแล้ว สาม ครั้ง
ครั้งแรกหนูไม่สบายค่ะ เพราะวันทานคิดว่าเมื่อไรจะถึงโรงพยาบาลหนูปวดหัวแล้วค่ะ ต่อปหนึ่งหนูไปทำบัตรประชาชนกับแม่ แล้วหนูก็ติดรถคนอื่นไป ปห้าหนูไปแค่สุขาศึกษา และหนูก็ไปกับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็อ้วกค่ะ พอไปถึงก็พัก แล้วก็ อีกวันหนึ่งก็แข่งค่ะ ถ้าแค่วันนั้นเลยเจอ คิดอะไรไม่ออกค่ะ มาหู
แม่เดินไกลไม่ไหว พ่อทำงานหนักไม่ได้ ลัดดามีพี่ห้าคน แต่มีครอบครัวไปหมดแล้ว ลูกคนเล็กเลยกลายเป็นกำลังหลักของพ่อแม่
เป็นดีผสมกับขี้หมูเอาไว้ปลูกกาแฟและปลูกผลไม้ค่ะ
มีคนจ้างปลูกกาแฟให้ไปรับต้นกล้ามาปลูกใส่ถุง ค่าจ้าง ห้าถุงต่อหนึ่งบาท รับมาหลายรอบแล้ว พอต้นกล้าแข็งแรง พ่อก็จะพาลัดดากับเพื่อนไปช่วยกันปลูก ค่าจ้างรวมวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท บ้านห้วยโป่งเป็นชุมชนต้นน้ำ แต่ละบ้านปลูกข้าวอย่างเดียว ไม่ปลูกข้าวโพด เพราะต้องใส่ปุ๋ยพ่นยา และไม่คุ้มกับการกู้เงินมาลงทุน หน้าฝน ลัดดากับพ่อต้องมาถางหญ้าในนาบ่อยๆ ข้าวจะได้โตเต็มที่และเก็บเกี่ยวง่าย
พ่อค่ะตัดหญ้าแล้วก็เหนื่อยค่ะ หนูบอกว่าพักแต่พ่อไม่พักค่ะ หนูก็เหนื่อยค่ะและหนูก็พยายามเพราะอยากให้พ่อไม่เหนื่อยค่ะ ถ้าทำแค่แป๊บเดียวกลับมานี่พ่อแม่ก็เหนื่อย เหมือนเดิมค่ะ
มีรายได้ไม่มากนักจากการรับจ้างปลูกกาแฟและงานขนทราย
เอาปุกกี้ไปตัดทรายในห้วยค่ะ แล้วก็ขมไว้เป็นกองได้เงินค่าจ้างกระสอบละ ห้าถึงหกบาทค่ะ
งานสอนให้อดทน พ่อสอนให้ไม่ท้อ
หนูเคยไปถางหญ้าแล้วแต่ก็ต่อยมือหนูบวมค่ะ และก็ต่อยปากพ่อ หนูรู้สึกว่าเจ็บ พ่อก็เจ็บ แต่พ่อก็ยังยิ้มทำให้หนูรู้สึกดีขึ้นค่ะ หน้าฝนหนูและเพื่อนๆไม่มาหน้าโรงเรียนค่ะ เพราะถนนเลอะค่ะ
หน้าฝนไปโรงเรียนด้วยเส้นทางลัด แต่ไม่ว่าหน้าไหน นักเรียนก็ต้องถือกิ่งไม้ท่อนไม้มาคนละท่อน
ถ้าไม่ถึงมานี่จะไม่มีการทำกับข้าวค่ะ เพราะฟืนไม่มีค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ตื่น สนับสนุนงบอาหารกลางวันนักเรียน ครูจะไปซื้อเนื้อหมูเนื้อไก่จากในเมืองสัปดาห์ละครั้ง ช่วยกันทำอาหารกลางวันไว้ก่อนเข้าเรียน ถ้าเนื้อสัตว์ไม่พอก็จะใส่โปรตีนเกษตรด้วย
น้ำพริกปลาแห้งผักหน่อไม้ค่ะ
ชั้นอนุบาลถึงป หก รวม แปดสิบสาม คน ครู ห้า คน
ครูบางคนนี่ต้องสอนสอนช้างค่ะ ห้องป สี่และห้องป ห้าค่ะ และครูอีกคนนี่ห้องป หนึ่งป สองค่ะ
ช่วงนี้ผู้อำนวยการและครูอีกสามคนไปประชุมและพานักเรียนไปแข่งขัน
ขอเอโนเคน
เด็กที่นี่เขาเก่ง แต่ด้วยความที่ว่าเขาขาดโอกาสบางอย่าง ครูเขาก็ไม่ครบชั้น อุปกรณ์ แล้วก็สื่อไม่พร้อม
บวกกับสามส่วนสอง
ครูมาจากหลายจังหวัดในภาคเหนือ
เอากลับเอาการบวกลบเศษส่วนให้ได้ก่อน
มาอยู่ประจำและไม่ค่อยได้กลับบ้านเพราะหนทางไกล
แล้วเราจะขึ้น
ในหน้าฝนบางคนต้องใช้เวลาไปกลับเกือบสี่วัน
เอาเราบวกข้างบนก่อนใช่ไหมครับ เอาบวกธรรมดา แปดส่วนเก้าใช่ไหม
โรงเรียนจึงให้สอนติดต่อกัน
สามลบ
ยี่สิบ วันแล้วหยุดสิบ
หนึ่งแปด
วันเพื่อให้ครูได้กลับบ้าน
เอาเหมือนกับลบธรรมดานี่แหละครับส่วนสิบสามบวกกับสองส่วนสิบสาม
อีกปีเดียวลัดดาจะเรียนจบป หก และต้องไปเรียนต่อไกลบ้าน อุปสรรคหลายอย่างรออยู่ข้างหน้าขึ้นอยู่กับว่าจะสู้หรือจะถอย
ก็ขอให้เขามุ่งมั่น แล้วก็เป็นคนดี แล้วก็ขยัน เขาก็จะประสบความสำเร็จ
เห็นไกลๆสูงๆนี่ถ้าพยายามเดินนี่จะถึงค่ะ เมื่อความฝันของหนูหนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ แต่ก็ยากและหนูก็จะพยายามทำให้ได้ค่ะ
มีดวงตาเฝ้ามอง มีมือคอยประคอง อยู่ เคียงข้างเธอ
โครงการสานรักโดย เอ ไอ เอส มอบทุนการศึกษาให้เด็กหญิงลัดดาอาชาสัญจรจนถึงระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่าและมอบทุนช่วยเหลือครอบครัวอีก หนึ่งหมื่น บาทและโครงการสานรักได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านห้วยโป่งด้วย เรารู้จักคนเก่งหัวใจแกร่งอีกคนเมื่อเจ็ดปีก่อนเขาพลาดโอกาสในการเรียนมหาวิทยาลัยเพราะไม่มีเงิน ตั้งแต่ประถมบุ๊กต้องตื่นนอนตอนตีสามทุกวันเพื่อไปรับจ้างกรีดยาง วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะออกรับจ้างเพิ่มเติมในไร่นาด้วย บุ๊กชอบดนตรีและเล่นกีตาร์เก่ง สอบได้โควต้าสาขาดนตรีศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต แต่ต้องสละสิทธิ์เพราะไม่มีเงินลงทะเบียน ปีถัดไปบุ๊กสอบเข้าเรียนต่อใหม่สอบได้ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาดุริยางคศาสตร์สากลมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลา ปัจจุบันบุ๊กเรียนจบและได้รับราชการครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนบ้านน้ำกระจายอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา วันนี้อาจารย์ธรรมศักดิ์ยะลาหรืออาจารย์บุ๊กมาร่วมกิจกรรมกับคุณครูจากทั่วประเทศในโครงการเสริมสร้างศักยภาพแม่พิมพ์ของชาติรุ่นที่สิบซึ่งจัดขึ้นโดยมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
เอาวิดีโอเปิดให้นักเรียนดูบ่อยๆเพื่อเป็นกำลังใจส่วนนักเรียนที่เป็นอยู่ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันกับผมพอเราผ่านเรื่องร้ายๆมามันจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นต้องขอขอบคุณสำหรับโอกาสดีๆจากโครงการสานรักที่มอบให้ผมได้มีทุกวันนี้นะครับมีโอกาสได้ศึกษาต่อ แล้วก็ได้มาทำงานที่ตัวเองชอบแล้วก็ได้ทำงานเพื่อที่จะมอบโอกาสนี้ให้กับนักเรียนต่อๆไปครับ
ไม่ว่าอุปสรรคจะมากแค่ไหนหากหัวใจไม่ท้อถอยก็ย่อมไปถึงฝันได้ค่ะและคุณผู้ชมก็สามารถช่วยให้เด็กๆไปถึงฝันของพวกเขาได้นะคะถ้าหากพบเห็นก็บอกเล่าเรื่องราวของพวกเขามาที่แฟนเพจสานรักคนเก่งหัวใจแกร่งพร้อมกับชมและแชร์เรื่องราวของพวกเขาสวัสดีค่ะ
อยู่เคียงข้างเธอ